นี่เป็นการเตะจุดโทษนะครับ ฟุตบอลศิรินธรคัพ ระหว่าง นักกีฬาอำเภอวานรนิวาสกับนักกีฬาอำเภอคำตากล้านะครับ ตอนนี้ หลังจากครบ 90 นาทีนะครับ เสมอกัน 0-0 ต้องมาเตะจุดโทษนะครับ
เตะขวามุมซ้าย หัวเข่า บอกเลยว่าหัวเข่า อีหลีล็อก ลูกนี้หัวเข่า ยิงใส่แต่ยาหัวเข่า หัวเข่า บอกเลยว่าหัวเข่าลูกนี้ ลูกนี้หัวเข่า จุดโทษอยู่แต่ว่าหัวเข่า
ตอนนี้คำตากล้านะครับจะได้ยิง วานรยิงไปหนึ่งคนแล้วเข้าไปแล้วนะครับ คำตากล้าก็ยิงเข้าไปแล้วนะครับ
นี่นะ อย่าบัง อย่าบังนะ
วานรจะได้ยิงเป็นคนที่สองนะครับ
ผมบอกเลยว่าลีลาหลายๆ แต่ว่ายิงซ้ายเลยนี่ หมอนี่ หมอนี่เต้นไปขวา หมอนี่ว่าหมอนี่เตะมาขวา ซ้าย ซ้าย เอ้ย
มุมได้ดีนะครับ ประตูหลงทางนะครับลูกนี้ สุดยอดครับ
เอาหลอก หลอก
ต่อไปคำตากล้านะครับจะได้ยิง ตอนนี้วานรนำไปแล้ว 2 ประตูต่อ 1 นะครับ การเตะจุดโทษ เข้าไปเหมือนกันนะครับประตูลงทางเหมือนกันนะครับลูกนี้ กองเชียร์เยอะอยู่เหมือนกันนะครับ นี้วานอนนิวาสนะครับจะเป็นฝ่ายยิง ประตูปัดโดนนะครับแต่ปัดไม่พ้นประตูนะฮะ วานอนก็นำไปแล้ว3-2นะครับ ต่อไปก็จะเป็นคำตะกร้านะครับได้ยิง คำตะกร้าจะเป็นคนยิงคนที่3นะครับ ตอนนี้วานอนก็ยิงไปแล้ว3คนก็ยิงเข้าไปแล้ว3ประตูนะครับ คำตะกร้าได้ยิงตามหลังนะครับ คนที่3เหมือนกันครับคำตะกร้ามาดูกันว่าจะยิงมุมไหนนะครับ ซ้ายหรือขวานะ คำตะกร้ายิงข้ามคานไปครับ ยิงข้ามคาน ดูกองเชียร์ที่ดีใจนะครับ กองเชียร์ที่ดีใจ ครับดูต่อเนื่องครับ ต่อไปก็วานอนนิวาสจะเป็นฝ่ายยิงนะครับ อาจจะสั่นนิดหนึ่งนะครับเพราะว่าตื่นเต้นเหมือนกันนะครับ
นี่แล้วเวลาเตะมันสวดเนาะ รุ่นไหน สวดมันก็ควมแล้ว หมอนี่บ่ได้ล็อกล็อกพูดเลยเลย เขาต้องรอมันเสียหัน บ่ใช่ครับ
วานอนนะครับจะเป็นคนยิงนะครับ เข้าไปแล้วนะครับ ตอนนี้วานอนนำไปแล้ว4-2นะครับ กองเชียร์ก็น่าสนใจนะ มาลุ้นลูกนี้นะครับ มาลุ้นกันลูกนี้นะครับถ้าคำตะกร้ายิงไม่เข้านะครับวานอนจะเป็นแชมป์นะครับถ้าเข้าก็ต้องมาลุ้น นักกีฬาจากวานอนนิวาสต่อไปนะครับ
พูดไปแล้วล่ะ
มาดูครับว่าคำตะกร้าจะยิงไปมุมไหนของประตูนะครับซ้ายหรือขวา ยิงเข้ามาเกือบกลางประตูนะครับเข้าไปแล้วนะครับคำตะกร้า นะฮะ นี่คำตากล้าก็นำเข้ามา 3-4 นะครับ ลูกนี้ยิงเพื่อแชมป์นะครับ
โอ้ยยังไงสิว่าเขา
ลูกนี้ยิงเพื่อแชมป์นะครับ วานรนิวาสถ้าเข้าเป็นแชมป์สมัยแรกครับ ถ้าเข้าเป็นแชมป์สมัยแรก แต่ออกข้างไปครับตอนนี้เสมอกันแล้ว นอนครับกองเชียร์ทางคำตากล้านะครับตอนนี้มาเสมอกันแล้วนะครับ ตอนนี้มาเสมอกันแล้ว นะครับ บอกว่ายิงจุดโทษนี้อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับบีบหัวใจเป็นอย่างมากนะครับ บีบหัวใจเป็นอย่างมาก
ดังเป้งเลย
ฝั่งโน้นนะครับกองเชียร์เยอะๆนะครับกองเชียร์เยอะมากนะครับ ก็บอลสิรินธรครับ นะ ประจำ 2563 นะครับ
ทีมลีครับ ทีมทั้งสองฝั่งเลยครับเอา ขอไปนะชื่อลูกหลานของท่าน ส่วนมากก็เข้าใจตรงกัน
ตอนนี้ผมเชียร์ที่กับเขาลูกบอล
อ๋อยังไม่เสมอนะครับผมพูดผิดนะครับคำตากล้าตามมา 3-4 นะครับ ยิงลูกนี้เพื่อตีเสมอนะครับ ยิงลูกนี้เพื่อตีเสมอ
เริ่มใหม่เริ่มใหม่
ฮะ อ๋อเริ่มใหม่ มาเริ่มใหม่ ในที่สุดนะครับวานรนิวาสก็ได้แชมป์นะครับผม แชมป์ ดูครับบรรยากาศที่ดีใจนะครับเป็นบรรยากาศที่ สนามแตกครับพี่น้องครับ ได้แชมป์เรียบร้อยนะครับ วานรนิวาส ครับลูกกลมๆไม่มีอะไรแน่นอนครับ
ยิงไม่ตีเสมอจริงด้วย
วานรก็ได้แชมป์ไปนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณนักกีฬาขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณที่ ให้การสนับสนุนกับฟุตบอลสิรินธรคัพนะครับปี 2563 นะครับที่สนามอำเภอสว่างแดนดินครับผมเจอกันปีหน้าครับผมสวัสดีครับ